สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ จูก็ได้มีเวลานะคะ อยู่ห้องอยู่กับช่องของตัวเองนะคะ เข้าไปดูคลิปดูคอมเมนต์เก่าๆนะคะ พอดีจูไปเจอคอมเมนต์อยู่คอมเมนต์หนึ่งนะคะว่าข้อสอบเกาหลียากไหมนะคะ ที่จริงก็เคยเป็นปัญหาสำหรับจูเหมือนกัน เคย เคยกลัวนะคะ เคยกลัวว่าตัวเองคงจะทำไม่ได้ มันยาก มันยากเกินไป มันยากเกินที่ตัวเองจะทำได้นะคะ ที่จริงแล้วนะคะ มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะคะ ตอนจูทำข้อสอบ จูยังงงเลย เอ้า ข้อสอบ เฮ้ย ทำไมมันง่ายขนาดนี้ คือทุกอย่างเหมือนที่ตอนเราเรียนมาเลยค่ะ ง่ายมากนะคะ ยิ่งข้อรูปภาพเชื่อไหมคะว่า คือมันง่ายค่ะ จูสามารถตอบได้ทุกข้อเลยที่เป็นข้อรูปภาพ แล้วมันเป็นข้อที่อยู่ข้อแรกๆ ข้อเริ่มต้น เริ่มต้นเลย พอจูได้ทำ มันก็คือแบบเหมือนเริ่มมีกำลังใจให้กับตัวเองตั้งแต่ทำข้อสอบว่า เฮ้ย ทำไมมันง่ายขนาดนี้ เราต้องทำได้สิ ใช่ไหมคะ ตอนทำอ่ะ จูยังงงเลย อ้าว ข้อสอบ จูก็พลิกกลับไปกลับมานะคะ ทุกคนว่า เอ้า ข้อสอบ มัน มัน เอ้ย แค่นี้เหรอ เขาถามแค่นี้เหรอ จริงๆแล้วนะคะ ทุกอย่างมีเหมือนที่เราเรียนมาหมดเลยค่ะ ข้อรูปภาพนะคะ ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ จูได้อะไรรู้ไหมคะ ได้รูปวัว คือข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่แบบข้อเริ่มต้นมาเป็นข้อที่แบบดีใจแล้วค่ะ ดีใจแล้วอะ คือเราเปิดมาปุ๊บใช่ไหม เอ้า ทำไมข้อสอบ เอ้า ทำไมมันง่ายอย่างเงี้ย ไม่ยากอย่างที่เราคิดเลย ได้รูปวัวนะคะทุกคน ข้อ ข้อที่เป็นข้อรูปภาพจูได้รูปวัว อืม แบบยิ้ม ยิ้มมาในใจแล้วค่ะ แบบ เอ้ย อย่างนี้ก็หวานสิ อย่างเงี้ย เรา เราจะทำไม่ได้ได้ไง ได้ข้อวัวมาจูก็ตอบไปเลยนะคะ แต่มีอีกอันนึงจริงๆ จริงๆแล้วคือที่จูพลาดนะคะ คือ คือม้า ถามว่าม้าจูไม่รู้จริงๆค่ะทุกคน ตอนที่เรียน ตอนที่เรียนนะคะ จูก็ไม่ได้ไปมุ่งเน้นเนาะว่าพวกสัตว์อะไรเงี้ยคงจะไม่มีหรอก แต่ที่ไหนได้มาม้า จูก็คิดอยู่ตั้งนานนะคะ พยายาม พยายาม พยายามตัดช้อยออก ช้อยอันไหนที่เรารู้จักก็ตัดตัดออกไปก่อนนะคะ ก็โชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าเป็น เป็น เป็นสอบแบบกระดาษเนาะ จูก็พยายามเลือกทำข้อที่ตัวเองคิดว่าง่ายแล้วก็สามารถทำได้ก่อนนะคะ จูก็ทำส่วนมากคะแนนที่จูได้จะเป็น จะเป็นข้อ ข้ออ่านข้อเติมคำมากกว่านะคะ ข้อฟังจูคิดว่าข้อเสียเนี่ยของการที่เราทำข้อ ข้อเขียนแบบ แบบกระดาษเนี่ยเสียอย่างหนึ่งคือตอนที่เราทำข้อฟังจูว่าจูนั่งอยู่ข้างหลังจูรู้สึกว่ามันเสียงเบาเนาะ ฟังเสียงจากวิทยุอะเบาด้วยเนาะ เบาด้วยแล้วเหมือนบางทีเหมือนแค่เสียงคนอื่นเปิดกระดาษเงี้ยแบบมัน มันก็ทำให้เราแบบพลาดแล้วอะ คือเรา เราจะได้ฟังแค่สองรอบใช่ไหมคะ คือได้ไม่ได้คือ ต้องเดาแล้วอะค่ะ เพราะว่ามันต้องผ่านข้อต่อไปแล้ว เอาจริงๆเลยข้อสอบไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะคะ จูฟันธงเลยว่าไม่ยากนะคะ ก็เดี๋ยว จูจะมีตัวอย่างนะคะ พี่คนหนึ่งที่จูรู้จัก พี่คนนี้จูรู้จักกับพี่เขาตั้งแต่ตอนเรียนภาษาด้วยกันนะคะ จูว่าแกน่าชื่นชมนะคะ แล้วก็น่ายกย่องจริงๆ เมื่อสองปีที่แล้วนะคะ จูเรียนภาษาเกาหลี ก็เรียนโรงเรียนที่เดียวกัน พี่เขานะคะ อืม จูจะพูดว่ายังไงดี พี่เขาแบบ เหมือนจะแบบค่อนข้างที่แบบช้ากว่าเพื่อนๆในห้องนะคะ คือแทบจะอยู่หลังห้องเลย อาจารย์ต้องมาต้องมาแบบตัวต่อตัวให้ตลอดเลยนะคะ เพราะว่าพี่เขาก็อายุก็ ก็ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ ประมาณ สามสิบหก สามสิบเจ็ด เนาะ จูก็จำไม่ได้นะคะ สอบรอบแรกสอบพร้อมจูนะคะ สอบรอบอุตสาหกรรม พี่เขาก็สอบไม่ผ่านเนาะ คะแนนแบบหวุดหวิดนะคะ แค่แบบไม่กี่คะแนนอ่ะก็จะผ่านแล้วนะคะ คือจูมองเห็นพี่เขาแบบเขาเป็นคนที่มีความตั้งใจมากเลยนะคะ ทุกคน เป็นคนที่แบบขนาดเลิกเรียนเนาะ พี่เขาก็แบบจูก็เห็นแบบอยู่กับหนังสือนั่งติวอะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบมีเวลาได้ไปพูดคุยกับพี่เขาบ้างอะเนาะ พี่เขาแบบ ตั้งใจจริงๆค่ะ แต่ก็สอบไม่ผ่านเนาะ เชื่อไหมพี่เขาก็ยังไม่ ลดเลิกความพยายามนะคะ ยังยังมาต่ออีกรอบนะคะ สอบไปรอบแรกรอบอุตสาหกรรมไปต้นปีเนาะ ประมาณกลางปี พี่เขาก็สอบอีกรอบค่ะ เป็นรอบ ก่อสร้างนะ แล้วก็ได้มาจริงๆค่ะ คือมา มาหลังจากจูไม่กี่เดือนเองค่ะ จูมาก่อนแค่ประมาณ สามสี่ เดือนนะ ถ้าจูจำไม่ผิด ก็ประมาณนั้นก็ได้ตามมาค่ะ เห็นไหมคะ ความพยายามนะคะ ความพยายามของพี่เขา ผลของการที่เราไม่ย่อท้อนะคะ ไม่ถอย ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ถึงแม้จะสอบไม่ผ่าน ก็ยัง ก็ยังหวังอยู่นะคะ ก็ยังบอกกับตัวเองอยู่ว่าจะต้องทำมันให้ได้ ถึงรอบนี้ไม่ได้ รอบหน้าเราก็ต้องเอาใหม่นะคะ จริงๆแล้วจูสามารถฟันธงได้เลยนะคะ จูสามารถบอกกับทุกคนได้เลยว่าข้อสอบไม่ยากนะคะ ไม่ยากอย่างที่เราคิดนะคะ เราอย่ากลัวนะคะ อย่ากลัวที่จะไม่กล้าที่จะลอง ไม่กล้าที่จะเสี่ยง ไม่กล้าที่จะลองดูนะคะ ถ้าเรากลัวยังไงเราก็ทำไม่ได้ค่ะ มีอีกคนนึงนะคะ เป็นคนที่จูรู้จักใกล้ตัวจูนี่แหละ ตอนแรกคือเรียนมาจูรู้สึกว่า เขาแบบ เวลาเวลาทำข้อสอบเนาะ มักจะได้คะแนนน้อยกว่าจูตลอดเลยค่ะ แต่เวลากลับไปบ้านเนาะ เขาบอกว่าเขาจะแบบพยายามฝึก พยายามท่องจำ พยายามทำข้อสอบอยู่งั้นแหละ พอ คือวันวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย เราจะหยุดเราก็จะกลับบ้านกันใช่ไหมคะ มาเจอกัน มาเรียนกันอีกทีก็วันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ พอมาเรียนในห้องเรียนเชื่อไหมคะทุกคน จูงงว่าเขาอ่ะได้คะแนนเยอะกว่าจูแบบ แทบแบบทุกๆข้อสอบเลยค่ะ จูงง เฮ้ย ทำไมแบบเขาแซงเราเขามามืดมาได้ไงนะคะ จูก็มีโอกาสได้ไปคุยกับเขาว่า เอ้ย ทำไมได้คะแนนเยอะจังอะไรเงี้ย เขาบอกว่าคือ กลับไปบ้านเนาะกลับไปบ้านก็พยายามทบทวนคือจะไม่ทิ้งนะคะคือมองมองไปทางไหนมองไปอะไรมองเห็นอะไรก็จะพยายามนึกไปด้วยว่ามองปฏิทินก็จะนึกไปด้วยว่าปฏิทินภาษาเกาหลีอะไรโต๊ะภาษาเกาหลีอะไรคือทำทุกอย่างในชีวิตประจำวันของเราให้เป็นภาษาเกาหลีได้ไม่ได้ก็พยายามท่องจำผิดถูกเราก็ท่องจำของเราไปเรื่อยนะคะ อย่าให้บทเรียนภาษาเกาหลีที่เราได้เรียนมาที่เราได้ท่องจำมาอย่าให้ มันหมดไปอย่าให้มันจบไปในแต่ละวันนะคะเราคือทบทวน พูดพูด พยายามพูดพยายามจำศัพท์อยู่ตลอดนะคะเราจะได้ไม่ลืมเนาะแล้วก็ ผลสอบออกมานะคะของคนนี้ได้คะแนนดีมากค่ะคือก็สมกับความตั้งใจของเขาเนาะที่เขาได้ทำที่เขาได้มุ่งมั่นจูก็ขอชื่นชมนะคะชื่นชมแล้วก็ยกตัวอย่างให้ทุกคนได้ได้ได้ฟังกันนะคะว่าการที่การที่เรามุ่งมั่นตั้งใจเราก็สามารถทำได้สำเร็จจริงๆค่ะ ก็จูก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่กำลังกลัว ที่กำลังไม่กล้าที่จะก้าวข้ามก้าวผ่านออกมานะคะว่า เราจะทำได้หรือเปล่ามันไกลเกินกว่าความสามารถของเราหรือเปล่านะคะเพราะว่าในฐานะตัวจูเองจูก็เคยผ่านจุดนั้นมาจูก็เคยกลัวมาแล้วเหมือนกันค่ะ ถ้า ไม่กล้าที่จะทำนะคะไม่กล้าที่จะลองนะคะเราก็ผ่านมันไปไม่ได้ค่ะสำหรับ ใครนะคะที่มีคำถามนะคะอยากพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะหรือจะเข้าไปที่ เฟซบุ๊คแฟนเพจ ใช้ชีวิตง่ายๆตามใจฉันได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะจูก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะคะจูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้จูได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย